เตรียมไปรับลิซ่า ตระกูลเดียวรวยคับโลก เปิดสมบัติตระกูลอาโนลด์เตรียมดองลิซ่ารวยมาแล้ว7ชั่วโคตร มารู้จักกับตระกูลอาโนลด์ อาร์โนลด์เจ้าของอาณาจักรที่หนึ่งในลูกชายของบ้านกำลังเป็นชายหนุ่มที่ตกเป็นข่าวปิ๊งรักกับลิซ่าแบล็คพิงค์อยู่ในตอนนี้ สำหรับเป็นบริษัทแม่ของแบรนด์เนมชื่อดังที่เรารู้จักกันนี่แหละไม่ว่าจะเป็นลุยส์วิตตอง ลุยส์วิตอน ทิฟฟานีแอนด์โค ทิฟฟานีซีโอ คริสเตียนดิออร์ ดิออร์ และแบรนด์อื่นๆ อีกกว่า 70 แบรนด์ โดยเจ้าของบริษัทและผู้ก่อตั้งคือเบอร์นาร์ด อาร์โนลด์วัย 74 ปี ที่ปัจจุบันถือเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแซงหน้าอีลอน มัสก์ไปเรียบร้อย โดยเบอร์นาร์ดมีทายาทอยู่ 5 คน และแต่ละคนก็จะกระจายการทำงานอยู่ในแต่ละส่วนของบริษัท เดลฟีน อาโนลด์ลูกสาวคนโตเป็น CEO คริสเตียน ดิออร์ ดิออร์ อองตวน อาโนลด์ลูกชายคนโตเป็น CEO เบอร์ลูที อเล็กซอง อาโนลด์เป็นรองประธานบริหารทิฟฟานี CEO เฟรเดริก อาโนลด์คนที่กำลังเป็นข่าวกับลิซ่าแบล็คพิงค์เป็น CEO นาฬิกาหรูอย่างแท็ก ฮูอาร์ ชองอาโนลด์ลูกชายคนเล็กเป็นผู้บริหารในแผนกนาฬิกาของลุยส์วิตอนเดลฟีน อาโนลด์ลูกสาวคนโตเป็น CEO คริสเตียน ดิออร์ ดิออร์ อองตวน อาโนลด์ลูกชายคนโตเป็น CEO เบอร์ลูทีอเล็กซอง อาโนลด์เป็นรองประธานบริหารทิฟฟานี CEO เฟรเดริก อาโนลด์คนที่กำลังเป็นข่าวกับลิซ่าแบล็คพิงค์เป็น CEO นาฬิกาหรูอย่างแท็ก ฮูอาร์ ชองอาโนลด์ลูกชายคนเล็กเป็นผู้บริหารในแผนกนาฬิกาของลุยส์ วิตอน